ดีครับ อ่ะ ตอนนี้ iMac ชาร์จอยู่ที่ สี่จุดสามห้า แอมป์ จ่ายไฟให้กับแบตเตอรี่ลิเธียม อันนี้เป็นการแสดงผลผ่านหน้าจอโทรศัพท์ อันนี้ก็คือตัวแบตเตอรี่ อ่ะ ต่อไปก็มากล่าวถึงปัญหาคือไอ้เจ้าโวลต์มิเตอร์ที่มันระเบิดไปสองตัว โดยใช้ iMac เป็นตัวชาร์จ สาเหตุ สาเหตุหลักคิดว่าน่าจะเกิดจาก iMac นี่แหละ เพราะว่าหลังจากผมถอดไอ้เจ้าโวลต์มิเตอร์ออกไป แล้วไปชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียมที่มี บี เอ็ม เอส ควบคุมอยู่ภายในนะครับ ภายในกล่องของแบตเตอรี่ลิเธียมที่อนุกรมกันแล้ว ผลปรากฏว่ามันก็มีปัญหาต่อ บี เอ็ม เอส ที่อยู่ภายในของแบตเตอรี่ลิเธียม เกิดอาการรวน เกิดอาการตัด บางครั้งตัดการชาร์จแต่จ่ายไฟได้ ทิ้งไว้ข้ามคืน อ้าว ชาร์จได้ จ่ายไฟได้ บางทีก็ตัดไปเลยไม่จ่ายไม่ชาร์จ น่าจะเกิดจาก iMac ข้อเสียของมันก็คือ ถ้าเราจะชาร์จเต็ม ชาร์จจนเต็มความจุของแบตเตอรี่ลิเธียมเนี่ย ไม่ควรจะชาร์จ ไม่ควรจะใช้ iMac ชาร์จ ให้เต็มความจุของแบตเตอรี่ลิเธียมที่มี บี เอ็ม เอส ควบคุม หรือมีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆควบคุม หรือต่อพ่วงอยู่นะครับ มันจะไม่เหมาะสม เพราะว่ามันเกิดความเสียหาย ยกตัวอย่างคือโวลต์มิเตอร์ที่ระเบิดไปสองตัวนะครับ ระเบิดแล้วควันขึ้นแล้วก็ดีที่ว่าผมกระชากสายไฟออกทันนะครับ มันก็เลยไม่ไหม้ต่อนะ ก็หยุดการไหม้ไป ทีนี้การใช้ iMac ในการชาร์จแบตเตอรี่ลิเธียม ถ้ามีอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ควบคุมหรือร่วมอยู่เนี่ยนะครับ ไม่ควรชาร์จเกิน เจ็ดสิบ หรืออย่างสูงสุดก็ไม่ควรจะเกินสัก เจ็ดสิบห้า นะครับ เจ็ดสิบห้า หรือมากกว่านั้นอีกก็คืออย่าอย่าให้เกิน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ผมว่าในระดับที่ปลอดภัยเนี่ยควรจะอยู่ประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากการที่ผมทดลองใช้มาหลายครั้งมาก โดยใช้ไฟ ดี ซี เป็นแหล่งจ่ายชาร์จให้กับแบตเตอรี่ลิเธียมนะในระบบ สิบสอง โวลต์ หรือ สิบสี่จุดสี่ โวลต์ นะครับ พอเราชาร์จได้ถึงประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้เราหยุดการชาร์จด้วย iMac แล้วเราไปชาร์จต่อด้วย supply นะครับ ก็ ผลปรากฏว่า ไม่เคยทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ เกิดความเสียหาย แต่ถ้าเราใช้ iMac ชาร์จ จนเต็มความจุของเขา ผมไม่แน่ใจว่า ความถี่ของเขาเนี่ยในการปล่อยออกมานะครับ อัตราการกรองกระแสความถี่ในการ boost ไฟอะไรต่างๆเนี่ยมันออกมาเป็นยังไงนะครับ มันเลยทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เกิดความเสียหาย แม้กระทั่งแบตเตอรี่ที่มีบลูทูธ มี บี เอ็ม เอส ที่เป็นบลูทูธอยู่ ก็ยังเกิดการตัดนะครับ ตัดการชาร์จจนขึ้นหน้าจอ iMac ว่า connect break นะครับ แต่ถ้าเราชาร์จสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วเอาไปต่อด้วย supply นะครับ มันก็จะดีนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยจุดเริ่มต้นเราใช้ไฟ ดี ซี เป็นแหล่งจ่ายเพื่อ เป็นการลดภาวะโลกร้อนด้วย แล้วก็เป็นการ ประหยัดพลังงาน นะครับ ที่มาจากการไฟฟ้าด้วย ที่เหลือนะครับ อีกประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือ สามสิบ หรือ ยี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับ ควรจะไปจบด้วย supply จากไฟบ้านไปก็ น่าจะดีนะครับ น่าจะไม่มีปัญหา เพราะว่าจากการที่อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เสียหายเนี่ย ผมจะสังเกตดูทุกครั้งนะครับ ที่มันเกิดปัญหาขึ้นกับ บี เอ็ม เอส ไม่ว่าจะเป็นลูกนี้หรือลูกไหนก็ตามที่ผมทดลองมา มันจะเกิดเมื่อเวลาที่มันเกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปแล้ว นะ อย่าง B เอ่อ อย่าง บี เอ็ม เอส อีกตัวหนึ่งเนี่ย พอถึงประมาณสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะครับ หรือแรงดันเนี่ย แรงดันที่หน้าจอ iMac เนี่ย อยู่ที่ สิบสามจุดเจ็ด เนี่ยนะครับ มันเกิดปัญหาเลยนะครับกับ บี เอ็ม เอส คือมัน เอ่อ บี เอ็ม เอส ตัดการทำงานทันทีนะครับ แล้วก็พอถอดออกเนี่ย และลองไปชาร์จด้วย supply นะครับ บี เอ็ม เอส ไม่สามารถ คือทำงานไม่ได้เลยตอนนั้นนะครับ supply ก็ไม่สามารถชาร์จเข้าได้นะครับ จนต้องทิ้งเอาไว้ข้ามคืนกะ กะว่าเดี๋ยวต้องถอด บี เอ็ม เอส ออกมาแล้วอาจจะต้องเปลี่ยนเปลี่ยน บี เอ็ม เอส แล้วผลสุดท้ายพอเช้ามาเขาก็กลับมาชาร์จได้ปกติเหมือนเดิม นะ ฉะนั้นมันไม่ได้เกิดความเสียหายแค่ไอ้เจ้า โวลต์มิเตอร์อย่างเดียวนะครับ มันเกิดความเสียหายกับอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะ ที่อยู่ ภายในชุด แบตเตอรี่ลิเธียม อย่างที่เห็นสายระยงระยางนี่มันก็เป็นเพียงแค่อุปกรณ์แสดงผลกับ ตัวแหล่งจ่าย เป็นแหล่งจ่ายให้กับอุปกรณ์แสดงผลเท่านั้นนะครับ ตัวชาร์จก็ยังคงเป็น iMac อยู่ แล้วก็ยังชาร์จอยู่ในระดับ ห้าสิบ กว่าๆก็ยังปลอดภัยอยู่ พอสัก เจ็ดสิบ หรือ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยผมจะ ถ้าเป็นลูกใหญ่เนี่ยสัก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยได้ครับ แต่ถ้าเป็นลูก อ่า หกสิบ แอมป์อีกลูกหนึ่งเนี่ย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มมีปัญหานะครับ เกิน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เริ่มมีปัญหา ฉะนั้น ควรอยู่ประมาณสัก หกสิบแปด หกสิบเก้า หรือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ให้หยุดการชาร์จทันทีนะครับ แล้วไปชาร์จต่อที่ supply ก็จะไม่เกิดความเสียหายกับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่ต่อพ่วง หรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ที่อยู่ภายในนะครับ ชุดแบตเตอรี่ อีกวิธีหนึ่งผมยังไม่แน่ใจยังไม่ได้ลองโดยใช้ capacitor นะครับ มาเป็นตัวกรองกระแสร่วมนะครับ โดยใช้ capacitor ที่มีการขนานกันนะครับ แล้วมาต่อที่ขั้วแบตเตอรี่ทั้งบวกและลบ ในการช่วยกรองกระแสเนี่ยจะช่วยได้หรือไม่ อันนี้ยังไม่มีการทดลองนะครับ เพราะว่าผมมีชุด capacitor ที่ต่อขนานกันไว้อยู่ประมาณสักเกือบเกือบยี่สิบตัวนะครับ โดยประมาณแล้ว ออยู่ที่ประมาณสัก สองแสน สองแสน ไมโครฟารัดอยู่ประมาณนั้นนะครับ ที่ผมต่อขนานกันไว้ นะแล้วก็ มีโอกาสนะครับ เดี๋ยวจะลองดูว่าเราปล่อยให้มันชาร์จเต็มเลย โดยที่เรามีอุปกรณ์ capacitor ในการช่วยกรองความถี่หรือว่ากรองกระแส นะครับ ที่ออกมาจาก iMac เนี่ย ดูซิว่ามันจะทำให้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เสียหายหรือไม่ แต่ว่าไอ้โวลต์มิเตอร์จะไม่ใส่แล้ว เพราะว่า ถ้าใส่ไปเดี๋ยวเกิดมันช่วยไม่ได้ มันก็จะระเบิดเป็นตัวที่สาม และถ้าเกิดว่าในระในจังหวะที่มันระเบิดอยู่แล้วเราไม่ได้อยู่ตรงนั้นพอดีเนี่ย เราอาจจะแก้ไขปัญหาไม่ทัน ฉะนั้นผมจะไม่ใส่เข้าไปแล้วนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะลองดูอีกทีหนึ่งว่าเป็นยังไง สันนิษฐานอันนี้เป็นข้อสันนิษฐานนะ เพราะว่า ปัญหาที่มันเกิดมาเนี่ย ที่ว่าโวลต์มิเตอร์ระเบิดเนี่ย มันเกิดจากการชาร์จด้วย iMac จนเต็มนะครับ แต่ถ้าชาร์จไม่เต็มนะครับ จังหวะที่ยังไม่เต็มเนี่ย โวลต์มิเตอร์ยังไม่เคยระเบิดนะครับ ทีแรกผมก็คิดว่าน่าจะเป็นปัญหาที่ตัวโวลต์มิเตอร์ไอ้ล็อตนี้น่าจะมีปัญหา แต่ปรากฏว่า บี เอ็ม เอส ของ บี เอ็ม เอส ยี่ห้อดาลี่ด้วยนะ ของ ของแบตอีกอีกชุดหนึ่งนะครับ เกิดปัญหาเลยครับ คือจ่ายไฟได้นะครับ แต่ชาร์จไม่ได้นะครับ ไม่รับการชาร์จเลย นะ หลังจากที่ เจ็ดสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ขึ้นไปแล้ว connect break ทันทีนะครับ พอผมเอาไปแบตเตอรี่ไปต่อกับ supply เพื่อจะชาร์จต่อ supply ก็ไม่สามารถชาร์จเข้าได้ เพราะว่า ตัวแบตเตอรี่นี่ตัดการชาร์จเลยนะครับ แต่ว่าจ่ายไฟ ฝั่ง output ที่จะมาให้กับโหลดภายนอกได้อยู่ อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกนะครับนะ ส่วนเจ้าตัวนี้ก็เป็นเหมือนกันนะครับ ถ้าชาร์จจนเต็มนี่ก็ ขึ้นหน้าจอ iMac ว่า Connect Break เหมือนกันนะครับ ก็คือก็คือแสดงว่า บี เอ็ม เอส เนี่ยตัดนะครับ ตัดเหมือนกัน ทั้งๆที่หน้าจอเนี่ยก็ หน้าจอของ iMac ก็แสดงอยู่ที่ สิบสี่จุดสี่ สิบสี่จุดสาม ประมาณนั้นนะครับ อ่าวันนี้ก็คงมีมาบอกกันเพียงเท่านี้ครับ